เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สวัสดีค่ะ นับถอยหลัง 345 วันสู่ AEC วันนี้ ไปดูแผนขยายตลาดส่งออกขนมป๊อกกี้ของญี่ปุ่น หลังประสบความสำเร็จในเมืองไทยมาแล้ว ส่วนที่เมียนมากำลังเร่งพัฒนาการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษ เจาะตลาดต่างประเทศเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม อาซากิกลิโก้ บริษัทผู้ผลิตป๊อกกี้ ขนมปังแท่งเคลือบช็อกโกแลตของญี่ปุ่น มีแผนจะส่งป๊อกกี้ไปจำหน่ายที่อินเดียภายใน 2 ปีนี้ เพื่อเพิ่มยอดขายทั่วโลก หลังจากวางขายใน 30 ประเทศ รวมทั้งจีน สหรัฐ ยุโรป และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยตั้งเป้าจะทำยอดขายให้ได้ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2563 ปีที่ผ่านมายอดขายทั่วโลกสูงถึง 380 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น8%จากปีก่อนหน้านี้ ซึ่ง30%มาจากทวีปยุโรป สมาคมเกษตรปลอดสารพิษเมียนมาได้จัดอบรมให้ความรู้และเทคนิคการปลูกพืชไร้สารพิษแก่เกษตรกรในนครย่างกุ้ง เนื่องจากผู้บริโภคนิยมผักปลอดสารพิษมากขึ้นทำให้ขายได้ในราคาดี เป้าหมายต่อไปคือการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้ได้ตามมาตรฐานสากล เพื่อที่จะได้รับประกาศนียบัตรรับรองคุณภาพและสามารถส่งออกผลผลิตไปขายยังต่างประเทศได้ ยังอยู่ที่เมียนมา นักศึกษาที่มีผลการเรียนดีและรักสิ่งแวดล้อม มีผลงานเข้าตานักพัฒนาชาวญี่ปุ่นจนได้รับทุนการศึกษา ส่วนที่ลาวรัฐบาลร่วมมือกับสื่อโทรทัศน์ จัดทำรายการสำหรับเด็กก่อนวัยเรียน สองนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีของเมียนมาได้รับทุนการศึกษา Young Engineer and Scientist จากญี่ปุ่นราว 100,000 บาทต่อคน โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมศิษย์เก่าเมียนมาญี่ปุ่น และมูลนิธิฮอนด้ามีจุดมุ่งหมายที่จะส่งเสริมนักศึกษาเรียนดี ได้นำความรู้ความสามารถไปพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของลาวแถลงข่าวเปิดตัวรายการโทรทัศน์บ้านของข่อยภาค 2 รายการสำหรับเด็กก่อนวัยเรียนโดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การยูนิเซฟโดยรายการนี้ผลิตขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กมีทักษะการเรียนรู้ในแง่บวกและสอนให้เด็กรู้จักสังเกตเพื่อเตรียมตัวเข้าโรงเรียน ส่วนเวียดนามเร่งปลูกดอกฮวาดาวหรือดอกเหมยเพื่อให้ทันฉลองเทศกาลเต็ดซึ่งตรงกับวันตรุษจีนตามปฏิทินจันทรคติ ชาวเวียดนามในเมืองดองฮากำลังเร่งปลูกดอกไม้มงคลที่นิยมใช้ในวันตรุษจีนอย่างดอกฮวาดาวหรือดอกเหมยและดอกฮวาไมซึ่งหมายถึงสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นและความชื่นบานแห่งฤดูใบไม้ผลิแม้ทุกชาติในอาเซียนจะฉลองวันปีใหม่ตามสากลคือวันที่ 1 มกราคมแต่เวียดนามฉลองปีใหม่ตามปฏิทินจันทรคติเหมือนชาวจีนซึ่งตรงกับวันตรุษจีนหรือที่ชาวเวียดนามเรียกว่าตรุษเต็ด ปิดท้าย ASIA Connect วันนี้ที่ความกังวลใจเรื่องการใช้สื่อของเกาหลีใต้ หลังกระแสนิยมโซเชียลเน็ตเวิร์กเพิ่มขึ้นทั่วโลกรวมถึงเกาหลีใต้ด้วยค่ะ มีผลสำรวจพบว่าผู้ใช้ Facebook ส่วนใหญ่ นิยมแชร์รูปสถานที่ท่องเที่ยวที่เคยไป และอาหารที่กำลังรับประทาน โดยไม่รู้ว่าอาจกำลังทำให้เพื่อนๆที่เข้าไปดูเกิดความเครียด เพราะมีชีวิตไม่หรูหราเท่าคนอื่น นักวิชาการจึงออกมาเตือนนะคะว่าไม่ควรใช้ Facebook เพื่อดูภาพแชร์ของผู้อื่นมากเกินไป เพราะอาจนำไปสู่ปัญหาอาชญากรรมและโรคซึมเศร้าได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คนไทย เข้าใจเอเชีย